ล่าสุด 2 สิงหาคม 64 เตรียมจ่ายแล้วชัดเจน เยียวยามาตรา 39 40 กำหนดจ่ายเงินเช็คด่วนได้เงินวันไหน สวัสดีค่ะทุกคนกับสวัสดีท่านผู้ชมที่เข้ามารับฟังข่าวสารนะคะ ก็มาพบกันในวันที่ 2 สิงหาคม 2564 ค่ะ และก็เช่นเคยนะคะ ทางช่องมาอัปเดตข่าวสารความคืบหน้า สิทธิประโยชน์ต่างๆ การเยียวยาต่างๆจากทางรัฐบาลค่ะ ซึ่งข่าวสารในวันนี้นะคะ ก็มีข่าวสารความคืบหน้าสำหรับกำหนดจ่ายเงินนะคะ มาตรา 39 และมาตรา 40 ที่มีพ่อแม่พี่น้องสอบถามกันเข้ามามากเลยทีเดียวนะคะ ว่าจะได้รับเงินเยียวยากันวันไหนนะคะสำหรับเงินเยียวยาล่าสุดคนละ 5,000 บาทค่ะวันนี้นะคะทางช่องก็มีกำหนดวันจ่ายเงินออกมาให้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปฟังรายละเอียดข่าวสารมาพร้อมกันค่ะสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามนะคะ ก็กดติดตามและกดกระดิ่งกันไว้นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจและเพื่อเปิดการแจ้งเตือนข่าวสารใหม่ๆในทุกๆวันค่ะ
คืบหน้าข่าวกับผมโยคณากรคมประทีปวันนี้วันจันทร์ที่ 2 สิงหาคมนะครับมีข่าวดีมาแล้วครับสำหรับผู้ประกันตนมาตรา 39 แล้วก็ 40 ที่รออยู่ว่าจะได้รับเงินเยียวยาคนละ 5,000 บาทเนี่ยเมื่อไหร่นะครับล่าสุดครับทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานคุณสุชาติชมกลิ่นได้เปิดเผยเบื้องต้นมานะครับว่าเตรียมที่จะจ่ายเงินเยียวยาให้กับผู้ประกันตนมาตรา 39 แล้วก็ 40 เนี่ยนะครับในวันที่ 24 สิงหาคมนี้นะเขาจะนำเสนอเรื่องนี้เข้าไปให้ที่ประชุมครม.อนุมัติในวันอังคารที่ 10 สิงหาคมนะครับแต่เบื้องต้นนะฮะเขาจะไม่ได้ให้ทั่วประเทศนะครับเขาจะจ่ายเฉพาะ 13 จังหวัดพื้นที่สีแดงเข้มกรุงเทพปทุมธานีนนทบุรีสมุทรปราการสมุทรสาครนครปฐมยะลาสงขลาปัตตานีนราธิวาสอยุธยาฉะเชิงเทราและก็ชลบุรีนะครับส่วน 16 จังหวัดหลังที่เพิ่มขึ้นมาเป็นสีแดงเข้มนะฮะเดี๋ยวก็ต้องรอต่อไปว่าเขาจะให้เยียวยา 5,000 บาทเหมือน 13 จังหวัดหรือไม่นะครับตอนนี้นะฮะตัวเลขล่าสุดนะวันที่ 31 กรกฎาคมมีผู้ประกันตนที่สมัครเป็นม40 ใหม่เนี่ย 3,100,000 คนแต่จ่ายเงินไปแล้วเพียงแค่2ล้านคนใครที่ยังไม่จ่ายเงินให้รีบไปจ่ายเงินซะก่อนที่เขาจะนำเสนอเข้าที่ประชุมครม.ในวันที่ 10 สิงหาคมนี้ท่านจะได้เป็นม40 ถูกต้องตามกฎหมายแล้วก็จะได้รับเงินเยียวยานะครับส่วนจะต้องลงทะเบียนจะต้องเข้าไปเช็คอะไรยังไงเขายังไม่ได้เปิดเผยออกมาแต่เบื้องต้นนะฮะเตรียมจะจ่ายเงินเยียวยาให้กับท่านในวันที่ 24 สิงหาคมนี้ จะมีอะไรเปลี่ยนแปลงอีกหรือไม่เดี๋ยวผมจะอัปเดตให้ฟังแต่อันนี้ถือว่าเป็นข่าวดีแล้วนะ
ก็ชัดเจนนะคะ ขอขอบคุณแหล่งข้อมูลที่เป็นประโยชน์จากคุณโยธนากรค่ะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ ให้ท่านอื่นได้รับทราบทั่วกันนะคะ เพราะว่ามีพ่อแม่พี่น้องนะคะ ติดตามข่าวสารนี้กันอยู่นะคะ รอฟังว่าจะได้รับเงินกันวันไหนค่ะ ขอตัวไปก่อนแล้วนะคะ เอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ